สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับ เป็นไงบ้างรู้สึก ไหวไหม กับการเล่นที่เจอผู้เล่นที่โอ้ยตั้งแต่ครึ่งแรกใหญ่จริง
ไหวครับไหวแต่ว่าก็งานหนักแบบหนักเลยครับ
ครับ
ทั้งแข็งเร็ว แต่ว่าช่วยพวกพี่เขาก็ช่วยซ้อนดีครับ
ทั้งเติม เราทั้งเติมทั้งขึ้นทั้งลงนะครับแล้วก็เจอผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่านะครับอ๋อพี่พี่ก็เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนนะ อ่าทีนี้ครับ เพิ่งจบการแข่งขันอ่าชุดกรมพละสิบแปดปีมานะครับอ่า ความแตกต่างครับระหว่างไทยลีกปีแรกเลยในเลกที่สองนะครับกับเพื่อนๆอีกหลายๆคนเลย เอ่อมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
โอ้ก็แตกต่างกันเยอะครับเพราะว่า บอลนักเรียนกับบอลอาชีพมันต่างกันอยู่แล้วครับเพราะ บางจังหวะที่เจอในไทยลีกมันไม่เคยเจอในบอลนักเรียนนะครับพี่ ครับทั้งเรื่องแบบความชัวร์บ้างครับหนึ่งหนึ่งบอลนักเรียนไม่ค่อยเจอหนึ่งหนึ่งบ่อย แต่นี่เขาจี้หาจี้หาบ่อยครับพี่
แต่เราก็มีมีวิธีทางแก้ของเรา
ใช่ครับมันก็แก้ได้บางครั้งก็ยังมีผิดพลาดอยู่ก็ต้องแก้ไข
ก็ ฤดูกาลหน้านะครับก็เราก็ยังโลดแล่นอยู่ในทีมนะครับ มีเรารู้สึกว่ามีจุดบกพร่องอะไรบ้างครับที่เกิดขึ้นกับตัวเองในในเลกที่สองที่ผ่านมาแต่เราก็ได้ลงลงบ่อยนะ อ่าเป็นไงบ้างครับรู้สึกตัวเองที่ต้องแก้อะไรบ้าง
เรื่องการยืนตำแหน่งครับ บางครั้งแบบพี่เขาดันแต่ผมเช็คลายช้าอะไรพวกนี้ครับแล้วเรื่องเกมรับอะไรพวกนี้นิดหน่อยครับ แล้วเกมรุกครับจังหวะสุดท้ายครับไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
แต่แต่พี่ชอบการวิ่งของเรานะครับทั้งทั้งความขยันนี่ชอบมากๆเลยนะครับ รู้ว่าเหนื่อยนะครับเจอผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็คล่องด้วยใหญ่กว่าไม่เท่าไหร่กับคล่องอีกนะครับลูกกันหน้าไงขอให้เต็มที่นะครับไงเดี๋ยวเราเจอกันขอบคุณมากครับ โอเค